คุณเคยขึ้นลิฟต์คนเดียว ตอนเที่ยงคืนไหม แล้วถ้าลิฟต์มันไม่หยุดที่ชั้นที่คุณกด แต่พาไปชั้นต้องห้ามที่ไม่มีอยู่ในแปลนอาคารล่ะ
และเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก คุณเห็นเด็กผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ในมุมลึกสุดของลิฟต์ ในชุดนักเรียนเปื้อนเลือด ยิ้มให้คุณ
ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการเสียงกระซิบเที่ยงคืน คืนนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องจริงของลิฟต์แดงในมหาวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุง ที่ใครๆก็พูดว่า อย่าเข้าไปคนเดียว โดยเฉพาะตอนเที่ยงคืน
ก่อนอื่นเลย อยากให้ลองนึกภาพตามนะ ลิฟต์เก่าๆ สีแดงสนิม อยู่ในอาคารเรียนที่เงียบกริบ ทางเดินยาวๆ มีแค่แสงไฟสลัว และเสียงฝีเท้าคุณก้องสะท้อน คุณเดินเข้าไปกดลิฟต์ แล้วมันก็เปิดออกแบบไม่มีใครอยู่ข้างใน
แต่รู้ไหมครับ ลิฟต์สีแดงนี่ไม่ได้ถูกทาเพราะอยากแต่งสไตล์ แต่เพราะเคยมีเลือดมากกว่าที่จะล้างออก จนเจ้าหน้าที่ต้องทาสีแดงทับมันทั้งลูก
มีข่าวลือว่า ครั้งหนึ่ง มันคือสถานที่ที่มีนักศึกษาถูกยิงเสียชีวิตในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2519
ในช่วงที่การปราบปรามนักศึกษาเข้มข้น มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งหนีเข้าไปหลบในลิฟต์ แต่ไม่รอด ถูกยิง ตายทั้งเป็นภายในลิฟต์ เลือดทะลักจนเปื้อนทุกมุม ทำความสะอาดยังไงก็ไม่หมด
และหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเจออะไรบางอย่างในลิฟต์นั้น บางคนเห็นเงาคนสะท้อนในกระจก ทั้งที่อยู่คนเดียว บางคนกดลิฟต์ไปชั้น 3 แต่มันพาไปชั้น 4 ซึ่งไม่มีอยู่ในแปลนเลย
แต่เรื่องที่หลอนที่สุด คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืน
หลายคนเล่าว่า ถ้าใครกล้ากดลิฟต์เวลา 00.00 น บางครั้งลิฟต์จะพาไปเปิดที่ชั้นที่ไม่ควรมี และจะมีเด็กหญิงผมยาวในชุดนักเรียนยืนอยู่มุมลิฟต์
เสียงเล่ากันว่า เธอจะไม่พูดอะไร แต่จะยิ้มให้คุณ
ถ้าคุณสบตาเธอเมื่อไหร่ เธอจะหายไปตอนประตูลิฟต์ปิด แต่หลังจากนั้น คุณอาจจะฝันถึงเธอทุกคืน หรือแย่กว่านั้น เจอเธออีกครั้งในกระจกห้องน้ำ ในห้องเรียน หรือแม้แต่ในห้องนอนของคุณเอง
แม้ตอนนี้ลิฟต์แดงจะถูกรื้อออกไปแล้ว แต่รู้ไหมครับ บานประตูเดิม ยังถูกเก็บไว้ในอาคารคณะศิลปศาสตร์
และมันยังแดงเหมือนเดิม ไม่เคยถูกทาสีใหม่ ไม่เคยถูกโยนทิ้ง เหมือนจะมีบางอย่างไม่ให้ใครแตะต้อง
มีนักศึกษาบางกลุ่มกล้าลองของ พยายามไปเคาะประตูตอนตี 3แล้วบอกว่าได้ยินเสียงลิฟต์ดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีลิฟต์อยู่แล้วในจุดนั้น เรื่องจริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ ทุกครั้งที่มีคนเล่า เราจะเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไป เหมือนเขายังจำได้ชัดเจน
คืนนี้ คุณอาจต้องขึ้นลิฟต์คนเดียว ลองมองให้ดีในกระจก ว่าเงาที่อยู่ข้างหลังคุณ เป็นของคุณจริงไหม
แล้วถ้าคุณเห็นเด็กหญิงผมยาว ที่ไม่ได้หันหน้าเข้ามา อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เธออยากได้ อาจไม่ใช่แค่การสบตา แต่คือร่างของคุณ นี่คือเรื่องราวของลิฟต์แดง ตำนานวิญญาณในมหาวิทยาลัยไทย ที่ยังไม่มีใครกล้ายืนยันว่า เป็นแค่ข่าวลือ
แล้วคุณล่ะ กล้าขึ้นลิฟต์ตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า